สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงใหม่นะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีแดงด้านนะฮะตัวนี้ตัวท็อปเลยนะฮะก็จะเป็นตัว เอ บี เอส นะครับวันนี้อัปเดตราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มี Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส สีแดงด้านนะฮะเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ วันนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงออกสีแดงด้านๆนะครับ ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสาม นี่จะเป็นสีแดงเงานะฮะแต่ตัว สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับเนี่ย ตัวนี้ไฟหน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะ ไฟหน้าก็สวยนะครับตัวนี้ตัวท็อปเลยก็จะเป็นตัว เอ บี เอส นะครับเนี่ย ล้อแม็กสีทองนี่สวยนะครับ ตัวนี้ยางนอกนี่ใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะฮะแล้วก็เป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับตัวนี้ข้างหน้าก็จะเป็นดิสนะฮะแล้วก็มี เอ บี เอส ก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับเนี่ย สีแดงนี่สวยนะฮะสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแดงนะครับ สำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ สีแดงนี่สวยมากนะฮะ ในส่วนของราคานะฮะตอนนี้ราคาเงินสด ของเราขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับอันนี้ก็คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องสี่วาล์วนะครับ นี่ฮะล้อแม็กสีทองนี่สวยมากนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีแดงด้านนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับก็จะมี หม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับส่วนน้ำมันเครื่องนะฮะครั้งแรกก็ หนึ่งพัน กิโลนะครับพอต่อไปก็ สี่พัน นะครับแล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ เนี่ยข้างหลังก็มีดิสเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นดิสเบรกธรรมดาจะไม่มี เอ บี เอส นะครับเนี่ย แล้วก็ล้อแม็กสีทองนะฮะ ตัวนี้ยางนอกก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นยางแบบเรเดียนนะจะไม่มียางในนะครับ ขนาดยางนี่หนึ่งร้อยยี่สิบนะทับเจ็ดสิบ ขอบสิบสี่นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ยางขอบสิบสี่นิ้วหน้าหลังนะครับสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบนะตัว เอ บี เอส นะสีแดงนี้สวยนะครับ เนี่ยตัวนี้ระบบไฟทั้งคันก็จะเป็น แอล อี ดี นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็น ไฟเลี้ยวนะครับคันนี้ก็ถือว่าใหม่มากนะครับนี่ฮะ รถผลิตวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ส่วนวันนี้วันที่ สิบหก นะรถมาถึงนะครับก็ผลิตได้ประมาณ สาม วันนะรถมาถึงร้านนะครับ วันนี้ก็เลยอัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่า ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ เงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับราคานี้ ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนทำพรบให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ เนี่ยสีแดงนี่สวยนะครับ ตัวนี้โลโก้นะฮะ คลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะฮะแบบสตาร์ทเงียบนะฮะ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่หกสิบมิลนะช่วงชักนี่ ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับหนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะฮะลูกใหญ่มากนะครับผมนะฮะ ส่วนถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ยูบอกก็สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะฮะใส่ของได้เยอะมากนะครับผมนะฮะ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะของ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ก็อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลต่อลิตรนะฮะเติม สองจุดหนึ่ง นี่สามารถขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะฮะ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ แต่ว่าราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะฮะแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นี่ ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนทำพรบให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะตัว เอ บี เอส ดิสเบรกหน้าหลังนะฮะแต่ว่าข้างหน้ามี เอ บี เอส นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นดิสหลังนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นดิสหน้านะฮะ Honda Click ก็มีระบบ Idling Stop ด้วยนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็สตาร์ทด้วย Smart Key นะฮะหรือว่ารีโมทนะฮะกดรีโมทเปิดสวิตช์กำเบรกกดสตาร์ทบิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ นี่ฮะสีแดงนี่สวยนะครับ แล้วก็จะมีที่ ชาร์จด้วยนะครับซื้อสายชาร์จมาก็ใช้ได้เลยนะฮะ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะฮะ แบตเตอรี่นี่รับประกันให้หกเดือนนะฮะหรือว่า ห้าพัน กิโลเมตรนะฮะส่วนเครื่องยนต์ก็รับประกันให้สามปีนะฮะ สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ห้าปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเอารถมาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับ ครั้งแรกก็ หนึ่งพัน กิโลนะฮะพอต่อไปก็ สี่พัน นะครับแล้วก็ ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ เนี่ยสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแดงนี่ สีแดงนี่สวยมากนะครับสำหรับ Honda Click นี่ ทำมาทั้งหมดอยู่สามสีนะฮะก็จะมีสีแดงด้านนะฮะเป็นสีเดียวนะฮะที่เป็นสีด้านนะครับแล้วก็อีกสองสีก็จะเป็นสีดำนะฮะกับสีเทานะฮะ สองสีนั้นก็จะเป็นเนื้อสีก็จะเป็นสีเงานะฮะสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีด้านก็แนะนำสีแดงนี้เลยนะครับ สวยนะครับนี่ฮะ ไฟหน้าคู่สวยมากนะครับ แล้วก็สีแดงด้านก็สวยนะฮะตัดด้วยล้อแม็กสีทองนะฮะ ข้างหน้าก็มี เอ บี เอส นะฮะข้อดีของ เอ บี เอส ก็คือเวลาเราใช้ความเร็วสูงๆนะฮะ กำเบรกหน้าเบรกหน้าก็จะไม่มีล็อกนะครับสำหรับ เอ บี เอส นะครับ นี่ฮะก็จะมีปั๊มดิสอยู่สองข้างนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดิสหน้านะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นดิสหลังนะครับ สำหรับท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่า แต่ละเขตแต่ละพื้นที่นะฮะแต่ละจังหวัดของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะส่วนที่นี่ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะเงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับสำหรับท่านใดที่เคยซื้อนะฮะหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เนี่ยสีแดงนี่สวยนะจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคา เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะฮะโทรเข้ามาสอบถามได้นะฮะถ้าอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ แวะมาดูได้นะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับเอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ นี่ฮะสวยนะฮะตัวนี้ก็เครื่องตัวเดียวกับ Honda พี ซี เอ็กซ์ เลยนะครับ สำหรับ Honda Click นะฮะแต่ว่า Honda Click นี้จะถูกกว่าอยู่ประมาณ สามหมื่น นะครับ นี่สีแดงนี่สวยเลยนะฮะ ตัวนี้ระบบไฟทั้งคันก็จะเป็น แอล อี ดี นะฮะ สวยนะครับฝาครอบท่อก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ปั๊มดิสก็จะเป็นสีทองนะฮะล้อแม็กสีทองนะฮะตัดด้วยสีแดงด้าน สำหรับท่านใดนะฮะที่ สอบถามนะก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะตัวนี้ระบบเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะก็จะมีโหมดระยะทางนะครับเกจน้ำมันนะทริป A ทริป B นะฮะก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะ หรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ